ไอ้นี่เป็น ทองอำไพอะค่ะ
ทองอำไพ
ข้างนี้ นี่สุกแล้วโอ้นี่ค่ะ
นะครับ
สุกแล้ว
ตาตีแล้วจนคักแล้วสุกคาต้นครับ โอ
ก็พ่อได้เก็บอยู่ค่ะเก็บ
้ นี่
มีกินมีใส่เนาะในครัวเรือนเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ถือ
สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรบ้านๆวิถีใหม่สร้างรายได้ครับผมหนุ่มโพไซมณีสภาพพี่น้องสู่ขุดสุคนครับมาเบิ่งวิธีการจัดการพื้นที่ แปลงเกษตรอินทรีย์ข้างบ้านครับพี่น้องครับที่ สร้างแหล่งอาหารที่ปลอดภัย แบบบ่พอขายครับสร้างรายได้ต่อเนื่องตลอดปีครับพี่น้องครับไปเยี่ยมไปชมน้ำกันครับจอยเกษตรอินทรีย์สาวสกลนครเชิญครับ คุณจอยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่มสวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังน้อ
กำลังเก็บบักถั่วไปเฮ็ดอาหารค่ะ
ครับผมพี่น้องตามมาครับ เบิ่งแน่ครับ เป็นถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวค่ะ
ครับ เบิ่งแน่ครับปลูกหลายปานใดครับคุณจอยครับนี่
บ่ปลูกทีละหลายค่ะเพราะว่าเราจะเฮ็ดเป็นรุ่นๆไปค่ะ
บ่
พ่อแบบว่าอันกินทันค่ะแต่นี่ก็กินบ่ทันค่ะยังได้เหลือได้ขายอยู่ค่ะ
ครับครับ โอ้เป็นถั่วฝักยาวปลูกมาหลายปานใดครับหม่องนี้ครับ
ค่ะ อันนี้ปลูก
จักรอบแล้ว
เบิดปีเลยค่ะ
ตลอดปี
ใช่ค่ะปลูกตลอด้ปี
โอ ครับ
ก็หมุนเวียนค่ะบางที่ก็เป็นฟักทอง
ครับ
บางที่ก็เป็นน้ำเต้าบางที่ก็เป็นบวบค่ะบางที่ก็
ครับ
อันปลูกช่วงไหนปลูกอันไหนได้ก็ปลูกไปค่ะ
โอ้เป็นพืชหมุนเวียนตลอดปีเนาะครับเนาะ
ค่ะ มีตลอดปีค่ะ
นะครับ สุดยอดอีหลีเลย มาครับพี่น้องเบิ่งไงเบิ่งแน่ครับ
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
สดจากสวน
อันนี้ปลอดภัยเด้อค่ะเป็นอินทรีย์
ก็
100% ค่ะ
อินทรีย์ 100%
ค่ะ
ตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมดินการปลูกการเตรียมพันธุ์นี่เอาเริ่มต้นแนวไหนครับคุณจอยครับ
ตอนปลูกเนาะถ้าเป็นดินเนาะเดี๋ยวให้เบิ่ง
ครับ
ค่ะดินอันข้างล่างนี้จะเป็นอัน คือจัง เดี๋ยวขอเสียม
ครับ
แป๊บหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวมาใหม่ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวมาใหม่ โทษครับโทษ
ค่ะว่าเป็นหยังเหยียบไปเลยค่ะ
ครับ ขออภัยขออภัย
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเด้อ
<laughs> นี่ครับ พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ
อัน ค่ะ ข้างล่างนี่สังเกตเบิ่งดินค่ะ
ครับ
พี่หนุ่มว่าดินดีวะคะ ข้างล่างนี่จะเอาไว้นั่น อหย่างก็ใบก้ามปู
ครับ
ค่ะมันน่าจะละลายหมดละ
เห็น
ใบก้ามปูอยู่ข้างล่างนี่
ใบก้ามปูอยู่ข้างล่าง
ค่ะใบแบบว่าไอ้ใบแห้งอะค่ะไปกวาดมาแล้วก็เอามาเทไว้
ครับ
แล้วก็เอา เอาแกบดิบ
ครับ
แกบดำขี้ควาย มาใส่เนาะค่ะเนี่ย
ครับ
เบิ่งสังเกตเบิ่งดินดินดีแห้ง
นี่ครับพี่น้อง
ค่ะ
นี่
อันใบก้ามปูจะอยู่ข้างล่างเลยค่ะ
ใบก้ามปูจะอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
เอาไว้ดนปานใดครับจึงมาเป็นสีคล้ำแบบนี้ครับ
อันประมาณ2 เดือนแล้วค่ะหมักไว้ได้2
2 เดือน
เดือน
ส่วนประกอบมีใบก้ามปูแล้วก็มีแกบดำ
ค่ะ แกบดิบแกบดำค่ะ
แกบดิบ ครับ
แล้วก็ขี้วัวเขาจะเติมขี้งัวเรื่อยๆค่ะ ส่วนใบก้ามปูเราจะใส่ไว้อยู่ด้านล่างครั้งเดียว
โอ้
ค่ะ
ตั้งแต่การเตรียมดินเลย
ค่ะ
ครับพื้นที่หม่องเฮาปลูกบักถั่วนี่คือเป็นจังซี่เบิดเลยแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
รวมทั้งผลนำบ่
ตรงนั้นบ่ได้อิหยังบ่ได้เฮ็ดหยังค่ะตรงนั้น
นี่เป็นการปรุงดินแบบอินทรีย์เฉพาะ
ค่ะ จะปรุงดินใน หม่องไอ้ปลูกผักนี่ค่ะ
ครับอ้าวที่สร้างบล็อกต้นนี้ขึ้นมานี่คือหยังครับคุณจอย
ที่ จริงๆตรงนี้จะเป็นดินเหนียวเนาะค่ะเป็นดินเหนียวก็เลยเอาอิฐบล็อกนี่
ครับ โอ้
มาใส่
หม้องนี้เป็นดินเหนียว
ค่ะ แม่นค่ะเป็นดินเหนียว
อ๋อ ดินเหนียวเพราะว่าปกด้วยแกบเนาะ
ค่ะ แต่ตอนนี้มันเป็นร่วนซุยไปเบิดละ
ครับ
นี่เป็นดินเหนียว
ครับ
ค่ะ พอมาเฮ็ดจั่งซี้แล้วดินมันก็ร่วน
โอ้ ตรงนี้ครับ
ค่ะ
ใต้ข้างหมักทั่วนี่ก็
ปลูกผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ค่ะ
โอ้
ปลูกผัก ปลูก
จัดการพื้นที่
ช่วงนี้ฝนมันตกดุเนาะค่ะปลูกผักก็ยังบ่งามแต่ถ้าหน้าหนาวนี่โหดินแบบนี้นี่บ่ต้องห่วงเลยค่ะ
ครับ ครับ เป็นกระบะกระบะกระบะเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ถั่วเฮาปลูกเนี่ยใดครับคุณจ่อยครับบัดนี้
ถั่วนี่ก็
เป็นเงา
ค่ะปลูก2 ถึง 3 เมตรค่ะต่อหลุม
ต่อหลุม
ห่างกันก็ประมาณศอกหนึ่งอะค่ะ
ครับ ศอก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 ไปเลยเนาะ
ค่ะ
สุดลงเพิ่นแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ได้บ่10 เมตรครับได้เนาะ
อยู่นี่ก็ประมาณ30กว่าเมตรอยู่ค่ะ
โอ้นี่บ่ครับ
ค่ะ
โอ้เป็นแถวเป็นทิวเป็นแถว
ค่ะ ก็
สุดยอดอีหลี
พอมันเริ่มติดดอกเนาะพอมันเริ่มติดดอกเราก็จะปลูกไว้อีกฝั่งหนึ่งค่ะ
ครับ ส่ำใดพอดีขึ้นข้าง
ค่ะขึ้นข้างเขา ประมาณ30มื้อเดือนหนึ่ง
ครับ
เดือนหนึ่งเขาก็จะเริ่ม ขึ้นเกือบจะออกดอกประมาณ40มื้อออกดอกเนาะ
ครับ
พอได้40มื้อออกดอกเราก็เริ่มปลูกใหม่ค่ะปลูกไว้อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
ค่ะเนี่ยค่ะ
โอ้ทั้งพี่ออกดอก
ค่ะ
ทั้งในเฮาก็ปลูกแล้วเนาะครับเนาะ
ปลูกเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ
เป็นรุ่นได้นี่
เป็นรุ่นขึ้น <laughs> คือเราจะบ่ให้ขาดค่ะทั้งปีก็คือบ่ต้องไปซื้อกินค่ะคือมีกินหมุนเวียนอยู่ในนี้เลยค่ะ
พี่น้องครับถ้าจะหมุนเวียนเนี่ยคือทั้งนี้เป็นดอก
ค่ะ
ทั้งพี่ต้องเริ่มปลูก
ทางนี้เริ่มปลูก
ทั้งนี้ว่ายทั้งนี้เป็นหมาก
แม่นค่ะนี่ก็เริ่มออกดอกแล้วเห็นบ่คะ
อันนี้เป็นดอก โอ้
นี่เขาก็เริ่มออกดอกแล้ว
เฮ็ดดีเนาะ โอ้สุดยอดเป็นถั่วฝักยาวทั้งหมดเป็นบ่ครับนี่
ค่ะถั่วฝักยาวค่ะถ้าช่วงที่ก่อนฝนจะมานะเฮาก็ปลูกถั่วพุ่มค่ะ
ถั่วพุ่ม
ปลูกถั่วพุ่ม
ถั่วพุ่มบ่มีข้างเด้พี่น้อง
ค่ะ
แม่นบ่ครับ
ปลูกถั่วพุ่มปลูกแตงไทยค่ะแล้วก็ปลูกฟักทองในช่วงนั้นค่ะ
ครับ
มันจะงามค่ะ
โอ้เอ้านี่เด้ครับบัดนี้
อันนี้ที่แต่ก่อนนี่ใส่ไม้ไผ่เนาะค่ะใส่ไม้ไผ่แล้วมันได้เฮ็ดดุ
ครับ โอ้
ก็เลยว่าเออเฮ็ดแบบนี้มันก็บ่ได้เบิดหลายค่ะ
มีข้อจำกัดเนาะครับเนาะ
ค่ะก็ได้เฮ็ดกินหลายๆปีมันก็คือจะยังอยู่แบบนี้ค่ะ
ใส่เหล็กเลยบัดนี้
แม่น
ครับนี่เด้ครับบัดนี้เสือกแดง
อันนี้เสื้อค่ะม้วนหนึ่งก็แค่120 บาท
อ๋อ อันนี้เป็นโครงสร้างที่ให้เพิ่นเลื่อยไปเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เก็บผลผลิตได้หลายรอบแล้ว
เก็บมานี่ประมาณ2 อาทิตย์ละค่ะแต่ก็ เก็บอยู่ทุกมื้อ
ครับ
<laughs> แต่ละเช้าก็เก็บค่ะ
ตำถั่ว ครับ ขายในหมู่บ้านพอขายบ่ครับคุณจอย
ใหญ่ ก็พูดถึงว่าพอขายบ่ปลูกแค่นี้บ่พอขายดอกค่ะเฮาบ่ได้คิดถึงเรื่องการขายพอปานใด คือจั่งแบบว่าให้มีกินบ่ได้ซื้อก็พอแล้วค่ะตามศาสตร์พระราชาเพิ่นเนาะค่ะ
โอ
เฮา
้
ก็ ปลูกให้เหลือกินก่อนแล้วก็ได้แจกพี่แจกน้องก่อนจั่งซี้นะค่ะถ้ามันบ่เบิดอีหลีก็ถ้ามีผู้ถามซื้อเราก็ขายให้จั่งซี้นะคะ
สุดยอด ราคาแบ่งปันกันเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้สุดยอดอีหลีครับ สดๆเลยครับพี่น้องเกษตรปลอดภัย
ค่ะ
ไม่มีเคมีแต่อย่างใดนะครับ
จ้ะ ไม่ได้ใส่สารเคมี
อินทรีย์ 100%
ไอ้เพิ่นก็ถามอยู่เด้อค่ะว่าเอ้าปลูกถั่วปกติมันจะเป็นเพลี้ยแม่นบ่แต่ปลูกอยู่นี่เราอาจจะดูแลมันดีเนาะ
นะครับ เออแม่น
นี่ค่ะมันก็มีมดมีหยังมาขึ้นอยู่ค่ะแต่ก็บ่เป็นหยังให้มันขึ้นไปค่ะเนี่ยค่ะ
ครับ หมด
มีมดแดงมดหยังเนาะค่ะ
โอ้ระวังนะครับครับ
มัน ค่ะ
โอ้
มันขึ้นมาเองค่ะก็ปล่อยมัน
ขึ้นมาเอง
ค่ะ
แสดงว่าหมดกับเพียเนี่ย บ่ถือกันปานใดเนาะครับเนาะ
<laughs> เพิ่นก็
เพราะว่า
นี่เด้อค่ะค่ะปล่อยเพิ่นค่ะนี่ค่ะโดกแห้งค่ะ
เป็น ห่วงโซ่อาหารกัน แน่ครับพี่น้อง โอ้ดกแห้ง
ทางพี่ก็โดก
ได้ให้สารอาหารทั้งพืชทั้งใบบ่ครับ
บ่ค่ะบ่ได้เฮ็ดหยังกับเพิ่นเลย
ดกเนาะครับเนาะ
ค่ะ
สุดยอดสุดยอด
ค่ะ
แน่ครับ
ค่ะ
ทั้งล่างนี่
อันนี้ก็เป็น
ผักกาดบ่ครับ
ค่ะผักกาดกวางตุ้งค่ะ
ผักกาดกวางตุ้ง
ค่ะกำลังขึ้นค่ะ
นะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
พืชทั้งใบทั้งหมากทั้งเฟื่อยทั้งเทิง
ค่ะ
นะครับมาทั้งล่างก็ยังมีแนวกินอีก
ค่ะ
<laughs> ต้องคุณเป็นกระเจียวบ่ครับ
ค่ะกระเจียว
โอ้ ไหนครับพี่น้องครับ
คือมีทุกอย่างค่ะอยู่ในสวนนี้
ครับ พืชสูงกินต่ำกินกลางกินล่าง
ถึงจะมีบ่หลายแต่ก็ให้มีทุกอย่างค่ะ
สุดยอด ครับผม
ค่ะ
อ้าวข้อดีของการ เฮ็ดเป็นแปลงแบบบล็อกแบบนี้ ดีแนวใดครับคุณจอยครับ
ก็คือว่าดูแลง่ายไหมค่ะ
บ่
ค่ะ
โอ้
ผสมดินได้ดีปลูกแล้วก็เป็นระเบียบอันมักความสวยงามอะนะคะ ก็เลยเฮ็ดเพิ่นแบบนี้
สุดยอดอีหลีครับ
ค่ะ
ความสวยงาม
ข้างบนนี่ก็จะเป็นไอ้ฟักทองเนาะค่ะ
ครับ ดูแลจัดการง่าย
ค่ะ
นะครับพื้นที่ข้างบ้าน
อันนี้เป็น ฟักทอง
อันนี้ฟักทอง
ค่ะ
พันธุ์ไหนครับคุณจอย
ไอ้นี่เป็น ทองอำไพอะค่ะ
ทองอำไพ
ค่ะ
เอ้าปกตินี่ โอ้ อันนี้เป็นบวบเนาะ
อันนี้ฟักทองแต่ว่าเพิ่นอยากล้างช่วงหนึ่งมันเลยบ่งาม
ฟักทองบ่ ปกติเพิ่นขึ้นข้างอยู่บ่ครับนี่
<laughs> ให้บังคับให้เพิ่นขึ้น
แม่นบ่
ค่ะ
ปกติเห็นปลูกอยู่ทางอุบลนี่อำนาจนี่เพิ่นจะเป็นพุ่มเนาะ
นี่ค่ะกำลังติดลูก
บ่แน่ครับพี่น้อง
ค่ะ
นี่
ให้บังคับให้เพิ่นขึ้นไหมค่ะ
ครับเพิ่นก็ขึ้นคือกัน
ค่ะ
โอ้โห
ทางนี้ก็จะเป็นผักอีตูเนาะ
ครับ
โหระพาค่ะ
แมงลัก ผักอีตูครับพี่น้องครับ อู้ ดกเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ใบเขียวหนาดีครับ
อันนี้ก็จะเป็นสะเดานะคะ
สะเดา
สะเดาไอ้สะเดามั่นไหมคะ
สะเดามัน
สะเดามั่น
ครับ
ค่ะ
เฮาก็ปลูกอย่างละเล็กอย่างละน้อยเนาะครับเนาะ
ค่ะ ทางนี้ก็เป็น <laughs> น้อยนาค่ะ
ครับ นะครับเกียบตาตีแล้ว
ค่ะทางนี้ นี่สุกแล้ว โอ้นี่ค่ะ
นะครับ
สุกแล้ว
ตาตีแล้วจนคักแล้วสุกคาต้นครับ
<laughs> ก็พอ้ได้เก็บอยู่ค่ะเก็บเรื่อยๆอยู่ค่ะ
โอ นี่คือ ความสุขครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ฝนย่อยแล้ว
ฝนตก
ได้ ในกระตาแห่งความสุขนี่มีหยังแหน่ครับนี่
อันนี้มีมะเขือค่ะ
มะเขือ
มะเขือแล้วก็พริกค่ะ
คุณนะครับ ครับคุณนะ
มะเขือพริกแล้วก็น้อยนาถั่วบวบ
ผัก ผลไม้
ค่ะกระเจียวค่ะ
ไม้ผลกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง
ค่ะ ค่ะ
บวบ
อันนี้ก็จะเป็น
นะครับ
ผักหวานบ้าน
ผักหวานบานเนาะครับเนาะ
ค่ะ ผักหวานบ้านกระแยง
ข้างล่างปัดแม่นผักขะแยง
<laughs> มีเบิร์ดค่ะ
โอ้ โอ้
ทางนี้ก็โหระพาค่ะ
คักหลาย ครับผม
ค่ะ
ครับเกษตรให้ความสุขเข้าแนวไหนครับคุณจอยครับฝนเริ่มลงย่อยแล้ว
ค่ะก็ มีกินมีใช้เนาะในครัวเรือนเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเราบ่ต้องไปซื้อเขากินจั่งซี้นะ ประหยัดไปได้หลายค่ะ แล้วก็แถมมีรายได้เข้ามาแบบเราบ่มีรายจ่าย
ครับ
ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้คือไอ้พ่อหลวงเพิ่นบอกเนาะค่ะ ว่าให้ พอกินพอดีพอเพียงอะนะค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็จะ
ในพื้นที่ที่เรามีอยู่
ค่ะพื้นที่น้อยๆก็
เพิ่ม มูลค่า
สามารถเฮ็ด ให้มีอยู่มีกินได้จั่งซี้นะค่ะ
เอา สุดยอดเลย
ค่ะ
อนาคตต่อไปที่เฮาวางไว้นี่เฮาสิพัฒนารูปแบบเกษตรผสมผสานเฮาในรูปแบบไหนครับคุณจอยครับ
ค่ะ คือแบบว่ายุคนี้มันก็เป็นยุคสมัยใหม่เนาะค่ะ
ครับ
เราก็เฮ็ดอิหยังที่แบบดัดแปลงคือให้มันทันสมัยขึ้น แต่ก็ คงความเป็นธรรมชาติคือแบบพ่อแม่เราเคยพาเฮ็ดมานะค่ะ แต่เฮาก็ดัดแปลงแหน่จักหน่อย ดัดแปลงก็คือนี่ล่ะค่ะ ปกติก็จะเป็นไม้ไผ่ ตอนนี้ก็จะเป็นเหล็กเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีความมั่นคงแข็งแรงขึ้นมาเนาะครับเนาะ ครับ
ทุกมื้อนี้เฮ็ดเกษตร เฮ็ดแบบสบายค่ะ
ครับ
บ่ต้องเฮ็ดหลายค่ะ ถ้าเฮ็ดหลายมันลำบาก
ครับ
เฮ็ดแค่พอดีค่ะ
ครับ
อย่างเพิ่นว่าล่ะเนาะ พอดี พออยู่ พอเพียงอะค่ะ
พอกิน พอใช้ พอไป จ้ะ พอมา พอเก็บ แม่น พอกำ
ถ้าเฮ็ดเกินไปหลายก็อาจจะบ่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ ครับ พื้นที่ของเฮาประมาณ 2 ไร่ทั้งเบิดนี่
สองงานค่ะสองงานค่ะ
สองงาน โอเคครับ เฮาดูแลจักคนครับผม
เฮ็ดกับแฟนค่ะ สองคน
โอ้ สุดยอด
คนหนึ่งเฮ็ดงานหนัก เจ้าของก็เฮ็ดงานเบาไปค่ะ
<laughs>
เพิ่นเป็นคนเตรียมดินให้จั่งซี้นะคะ
โอ้
จอยก็เป็นคนปลูกจั่งซี้นะคะ
ครับผม เกษตรแห่งความอบอุ่น
ค่ะ
นะครับ ในครัวเรือนครับพี่น้องครับ สร้างแหล่งอาหาร สร้างรายได้นะครับ คุณจอยครับ ฝากถึงพี่น้องทางบ้านนะครับ ที่กำลังจะตัดสินใจเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่ ในการเริ่มต้นจนประสบความสำเร็จแบบนี้นะครับ เว้าสู่พี่น้องฟังข้อคิดดีๆ นะครับ
ค่ะ การที่เฮ็ดเกษตรผสมผสานเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องคิดว่าเจ้าของ เฮือนเจ้าของน่ะ กินหยังแน่
ครับ
พริก ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดจั่งซี้นะคะ มะนาวอิหยัง ของกินในครัวเรือนนั่นล่ะค่ะ แมงลัก โหระพาอิหยังจั่งซี้นะคะ ก็ขอให้มีอย่างละต้นสองต้นก็ยังดีค่ะ ปลูกไว้เลยค่ะ
ครับ
จั่งใดก็ประหยัดแน่นอนค่ะ
ครับ เฮาบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะครับเนาะ
แม่น บ่ได้ซื้อ แถมเหลือกินก็ยังขายได้อีกค่ะ
ครับ แล้วก็ควบคุมเกี่ยวกับเกษตรปลอดภัยได้
แม่นค่ะ
โอ้
อีกอย่างถ้าเฮาซื้อเขากิน เฮาก็เสี่ยงอยู่ค่ะ ว่าผักมาจากไสเฮาก็ยังบ่รู้เนาะค่ะ
เนาะ
ยิ่งทุกมื้อนี้ผักมาจากเมืองจีนนี่อันตรายหลาย ค่ะ
ครับ
ปลูกสักหน่อยก็ได้ค่ะ
ครับ
บ่ต้องหลายคือตรงนี้ค่ะ
โอเค
ปลูกหน่อยหนึ่งก็พอค่ะ
โอ้ จักหน่อยก็ขึ้นเต็มเบิดได้ครับพี่น้อง
ค่ะ แม่น ครับ หน้าหนาวนี่ก็เต็มเลยล่ะค่ะ
หมุนเวียนอยู่ในนี้ เดี๋ยวจักหน่อย พวกสัตว์ปีกมารบกวนบ่ครับนี่
ก็มีเด้อค่ะ มีแมงเต่าทอง ก็เหลือเขานั่นล่ะค่ะ
พวกไก่เด้อครับ ไก่เป็ด
เป็ดไก่เฮาก็ล้อมไว้จักหน่อยค่ะ
โอ้
นี่ค่ะ จะมีแมงเต่าทองมากินจั่งซี้เนาะ นี่เป็นรูๆ สิ แต่เดี๋ยวถ้าเพิ่นนั่นแข็งแรงเพิ่นก็ขึ้นมาได้ แล้วเพิ่นบ่แข็งแรงเพิ่นก็ปลูกใหม่ค่ะ
โอเค ก็เอาอินทรีย์ธรรมชาติเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม อ้าว ช่องทางการติดต่อเยี่ยมชมสวน อยากได้ผลผลิตภาคการเกษตรนะครับ ข้อคิดดีๆ ยินดีบ่ครับผม
ค่ะ
ช่องทางครับ
ค่ะ เบอร์โทรเนาะค่ะ 0837793781 ค่ะถ้าเฟซบุ๊กก็จะเป็นแดนดินถิ่นภูไทค่ะ
ครับ
สาวสกลนครค่ะ
สาวสกลนคร แดนดินถิ่นภูไท
ค่ะ จอยอินทรีย์ค่ะ สวนเกษตรจอยอินทรีย์ค่ะ
โอเค มื้อนี้ขอบคุณ ทางเจ้าของสวนคุณจอยหลายๆครับที่พาพี่น้องเยี่ยมชม
ค่ะ
นะครับ สวนเกษตรผสมผสาน เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งโซนทั้งพุ่นก็มี
ค่ะ
เอา EP นี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณพี่น้องทางบ้าน ขอบคุณครับ ความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้และการแบ่งปัน สวัสดีครับ